สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ คลิปนี้เป็นดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนโสด คนมีคู่ หรือแม้แต่คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความรักของพวกคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ เดี๋ยวมาให้ไพ่ให้คำแนะนำกับทุกๆคนกันนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องย้ำว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมจ้ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนราศีพฤษภทุกๆท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทย แบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยดูได้เอาที่สะดวก ฝากกดติดตามด้วย ฝากกดแชร์ด้วย แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะคะ แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะ ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัว สามารถทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ พิมพ์ภาษาไทยนะคะ ดวงทั่วไป สามคำถาม ห้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ดวงความรักเน้นเฉพาะความรัก สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ทุกๆคำถาม Somma พยากรณ์มีคำตอบให้อยู่แล้ว แต่จะออกมาเป็นในทิศทางไหนเท่านั้นเอง ถามได้ทุกเรื่อง ย้ำเลยว่าถามได้ทุกเรื่องไม่ต้องกลัวนะคะ แม่หมอตอบให้ทุกคำถามแน่นอนค่ะ ใครสนใจจุดเทียนเสริมดวงบูชาเทวดาพระพฤหัสบดี แปด พฤศจิกายนนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฝากชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดให้แม่หมอทำพิธีให้ได้นะคะ เฮงเฮงปังปังกันทุกคนจ้า ไพ่ของชาวราศีพฤษภแลดูงงงๆแล้วก็ค่อนข้างจะหลงทางนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ใครกำลังจับปลาสองมือยกมือขึ้น ใครมีช้อยส์มีตัวเลือกยกมือขึ้น ใครที่สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ ยืนงงเป็นไก่ตาแตกเลยตอนเนี้ย เอาใครดีวะ เลือกใครดีวะ คนนั้นก็ดี คนนี้ก็อยากได้ เอายังไงดี ไม่ต้องรีบร้อนนะ อย่าหลงระเริงกับภาพลวงตา คนราศีพฤษภเนี่ย มันจะมีตัวจริง แล้วมันจะมีตัวหลอก มันจะมีไอ้ประเภทที่ว่าบทจะทักมานี่ทักมาจนข้อความในมือถือค้างอะ ทักมาจนมือถือค้าง ทักมารัวรัวรัว อยู่ไหนทำอะไรกินข้าวหรือยังวันนี้เป็นยังไง แล้วสักพักนะ ไอ้ตัวหลอกพวกเนี้ย มันก็จะหายไปหายไปวันละคนสองคน ดูคนให้ดูนานๆ วันนี้ที่มันอุ้ยมันเยอะแยะมากมายเลือกไม่ถูกเนี่ย ให้เวลากับมันหน่อยคนโสดนะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายหายไปวันละคนสองคน ตัวจริงจะอยู่นานที่สุด แต่จะบอกคนโสดนะว่าคบคนอาวุโสมากกว่าดี ไพ่พระสังฆราชอะลูกน้องบริวารเยอะ มีอำนาจ มีบารมี มียศถาบรรดาศักดิ์ หรือเป็นคนที่มีตำแหน่ง หรือเป็นคนแก่ เป็นคนที่มีความคิดเป็น เป็นผู้ใหญ่ หรือถ้าเป็นเด็กเนี่ยโตกว่าอายุนะ ส่วนใครที่ยังไม่ move on นะ ยังฝังใจ ยังเศร้า ยังทุกข์ระทมหม่นหมอง เขาทิ้งฉันไป ฉันไม่เปิดใจใคร โลกนี้ใบนี้ฉันยกให้เธอทั้งใบไร้สาระ บอกเลยว่าไร้สาระ จบก็คือจบ เลิกก็คือเลิก ยอมรับความจริงให้ได้ คนใหม่ๆต่อคิวเข้ามาหาเยอะแยะ แล้วมัวแต่ไปจมปักอยู่กับอดีตทำไม ถ้าทำตัวเศร้าหมอง ทำตัวไม่มีความสุขอยู่แบบเนี้ย ชาตินี้ก็ไม่มีทางได้เจอความรักที่ดี รักตัวเองให้เป็น หันมาดูแลตัวเองค่ะ สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ แล้วจะไปแคร์คนที่มันทิ้งเราไปทำไมนะ คนโสดช่วงนี้เซนส์แม่น ลางสังหรณ์แม่นดูดีๆ ไม่ต้องรีบร้อน จะเข้าโบสถ์ไทยก็ได้นะ ก็คือไปงานบวชแฟนนะ <laughs> แฟนค่อนข้างที่จะธรรมะธรรมโมในกรณีคนโสด หรือจะเข้าโบสถ์คริสต์กันลั่นระฆังวิวากันไปเลย คนโสด move on ให้ได้แล้วทุกอย่างจะดี ในกรณีคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยไหม คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอ้โห ทุกศาสตร์ ทุกแขนง ไปดูหมอดูมาแล้วทุกหมอดู ยังไม่เลิศ ยังไม่ได้ ยังไม่สมหวัง The Moon ยังเป็นความรู้สึกที่ว่าเหมือนเราไม่มีตัวตน เราถูกด้อยค่า เป็นคนไร้ค่า ในสายตาเธอได้แต่แอบมองเธออยู่ไกลๆ อะไรประมาณนั้นนะคะ ดูรู้สึกว่า มันเยอะไปอ่ะ จำเป็นขนาดนั้นเหรอ คนคนนั้นสำคัญกับชีวิตเรามากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่สนใจฉัน ฉันก็เทค่ะ เห็นไหม ใครไม่สนใจฉัน ฉันก็เทค่ะ ฉันพร้อมที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ฉันเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆค่ะ ในเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วอะยอมรับความจริงให้ได้ ความรักของคนที่ไม่ชัดเจน ถ้ายังถือมั่นยึดมั่นอยู่ตรงนี้ ยังอยู่จงรักภักดี ให้เธอรู้ว่าคนคนนี้ถึงแม้ว่าจะยืนอยู่ไกล แต่คนนี้ก็ไม่เคยคิดจะจากไป แล้วยังไงต่อ ไม่จากไปแต่ยืนเป็นทุกข์ ยืนเศร้า กลัว กลัวความจริงจะถูกเปิดเผย กลัววันหนึ่งปล่อยโป๊ะออกมา อ๋อ เขามีแฟนอยู่แล้ว ปล่อยโป๊ะออกมา อ๋อ เขาไปชอบคนอื่นแล้ว คนที่ทุกข์คือตัวเราเอง วันนี้อย่าด่าว่าแม่หมอปากไม่ดี แต่อยากให้มีสติ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อย่ายึดมั่นถือมั่น ตัวเราเองก็มีดีนี่ เงินก็มี งานก็มี ฐานะอะไรอย่างอื่นดีหมดความมั่นคงในชีวิตมีเยอะแยะมากมาย แล้วจะไปใส่ใจอะไรกับผู้หญิงคนเดียวผู้ชายคนเดียว จบนะคะ move on นะคะ ยอมรับความจริงเนาะ คนมีคู่เบื่อ บอกเลย คนมีคู่เบื่อ ไพ่สังฆราชอะเบื่อ บางทีแฟนเราสนใจงานมากกว่าสนใจเราด้วยซ้ำ ไม่ค่อยสนใจเรา ไม่ค่อยมีเวลาให้เรา ไม่มีความหวาน ไม่มีความโรแมนติก อยู่กันไปวันๆ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง เรารู้สึกว่าโอ้โห ที่แต่งงานกันมานี่ มันเห็นเราอยู่ในสายตาบ้างไหมวะ มันให้ความสำคัญกับเราบ้างไหมวะ ทำไมอยู่กับหมาอยู่กับแมว เป็นพระจันทร์คว่ำหน้าหมาหอนอย่างเงี้ย มีแฟนเหมือนไม่มีอ่ะ รู้สึกทุกข์เหมือนกันเนาะ เขาไม่สนใจเราเลย คือวิ่งงานแบบตัวเป็นเกลียวอ่ะ แฟนอาจจะบ้างานนะ แฟนอาจจะหาเงินหาทองก่อร่างสร้างตัวนะ เพราะฉะนั้นบอกแฟนด้วยว่าจัดลำดับความสำคัญของชีวิตตัวเองให้ถูกนะคะ งานก็สำคัญ เงินก็สำคัญ แต่ฉันที่เป็นเมีย เป็นผัว หรือเป็นแฟนก็สำคัญ หรือถ้ามันเป็นตัวคนราศีพฤษภเอง คุณก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูก เพราะฉะนั้นถ้าคุณแบ่งเวลาไม่ถูกปุ๊บ คนหนึ่งคิดมากละ ไปไหนวะ ทำไมวันนี้กลับบ้านผิดเวลาวะ ทำไมวันนี้มันยุ่งหรือเปล่าวะ ทักไปไลน์ไม่ตอบ มันจะเกิดความผิดปกติอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้นแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งอะคิดเยอะ คิดมาก วิตก กังวล มันเป็นความทุกข์ที่คุณอาจจะคิดไปเองว่าแฟนคุณเปลี่ยนไป หรือแฟนคุณอาจจะคิดไปเองว่าตัวคุณเปลี่ยนไป ดังนั้นคนมีคู่สร้างสรรค์บรรยากาศให้มันโรแมนติก เที่ยวด้วยกัน เดินทางด้วยกัน กินข้าวนอกบ้าน หรือจะพากันไปวัดทำบุญก็ได้ ช่วงนี้ทั้งคนโสด คนมีคู่ และคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยกบ ปล่อยปลา ปล่อยหอยขม ทำบุญกับน้องหมาน้องแมวเร่ร่อนจรจัด ไหว้เทวดาพระพฤหัสบดีเสริมดวง ไหว้พระปางสมาธิเสริมดวง หรือจะจุดเทียนกับแม่หมอชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ หนึ่งเก้าเก้า แปดพฤศจิกายน ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ฝากดวงมาทำพิธีกันได้ ส่วนใครทุกอกทุกใจ อยากดูว่าคนนี้ใช่คู่ไหม ทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ